เยี่ยมเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมปาเจโร่ 2.4 4 wheel drive นะครับ มาดูอัตราเร่งกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงหลัง remap แล้ว คันนี้จูนไม่เอาควันนะครับ ท่อเดิม cat เดิมนะครับ ยังอยู่ โอเคครับ คันนี้เป็นปาเจโร่ 2.4 นะครับ ทำการ remap พร้อมเปลี่ยนกรองผ้าแบบล้างได้นะครับ รับกัน 1 ปีเต็มเลยนะครับผม ชมปาเจโร่นะครับ 2.4 หลัง remap แล้วนะครับ เป็นยังไงนะครับผม คันนี้แรงม้าเดิมนะครับ อยู่ที่ 146 แรงม้านะครับ เพิ่มมาเป็น 186 แรงม้านะครับ เพิ่ม 40 ตัวเลยทีเดียวเชียวนะครับผม
เยี่ยมเลยครับ
โอเคนะครับ
โอเค ดีกว่าเก่าเยอะเลย อัตราเร่งอัตราแซง
คันนี้ ท่อยังเดิมอยู่นะครับ คันนี้ ของเก่ามันอืดมากไหมพี่
ของเก่าอืดมากครับ
ช่วงออกตัวอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยถูกใจเนาะ
ครับ เหยียบไม่ขึ้น
อันนี้ก็ดีขึ้นนิดนึง เพราะว่ายังท่อมันยังเดิมอยู่
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวเรามาทำ step ต่อไปนะครับอุด EGR ล้าง ID ทำท่อแทน cat นะครับผม ขอบคุณมากครับ